เขาต้องแขวนพระไปไหนอะทำไมมันเป็นอิดเมีย
ก็ is me นี่แหละคือแขวนพระ
เฮ้ย ต้องแขวนพระดิ วะ
is me ได้เดี๋ยวเกมหน้าเปลี่ยนชื่อ
เออแล้วซีบาอะไรไปไหนเนี่ย
ตอน จอห์นดิกที่เอสอะไรมันทำงานซีบ้าหนีไปเล่นโดตา2
สุดยอด มันเห็นโดตาทูดีกว่าดบดนเหรอวะ
น่าจะอย่างนั้นแหละตืด
ก็ใช่น่ะสิ
ฉันนะสิฉันนะสิแล้วมันก็มาแล้วมันก็ไปว่าจับ มา
เดี๋ยวผมมาถูกต้องทางแล้วแหละ
ที่พำนักของแม่
โอ
ระเบิดระเบิด
้ อย่าระเบิดนะเอาให้เสร็จนะอุตส่าห์เจอกัน
เอ้ยโทษนะ เฮ้ยเช็คธรรมดาเช็คขาวเช็คขาวสวย
ไม่ต้อง perfect นะ
ระเบิด
ห้าม perfect นะ
ระเบิด เรื่อง150
ไม่
150เชื่อผม นี่
สวย
สวย ไอ้ hunter อยู่ขวา อยู่บนที่สูงด้วย
ขวา
เมื่อกี้ผมเห็นมันมี perk อยู่ขวา
ตัวไรนี่
ตัวโตๆอ่ะไม่รู้อะไรเลื่อยมั้ง
ตัวโตไม่ใช่ไมเคิลเหรอ
แอบก่อนแอบก่อนเห็นไม่ชัดเห็นแค่แบบเป็นเงาแดงๆไง
เห็นแต่ ไฟหน้ามันใช่ไหมอุ้ยเกือบไม่ทันตัวไรนี่
ยังไม่เห็น
perk แมวผมไม่ทำงานแสดงว่าผมรอด ผมอยู่รอดปลอดภัย
เฮ้ยได้วะอยู่รอดคนเดียวอย่างนี้ได้วะ
ได้มันต้องได้สิ ไม่ได้หรอกใครจะได้
เข้าเครื่องแล้ว
ใครเขาย่องย่องอยู่ตรงนั้นนะ อ๋อเคสตกใจนึกว่าหัน
ขอโทษ
ระเบิด
ขอโทษ
ระเบิด
ชิบหายแล้ว
โอไมวะมูชินเดรุ
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยในบ้านตรงกลางมีเครื่องไหมอ่ะ ใครจำแบบนี้ได้บ้างมันมีเครื่องไหมอ่ะ จะได้เข้าไป
โอ้ Trapper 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 Trapper
ชิบหายมีแท็บปะ ดิ
Trapper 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 Trapper
โหแล้วฝนก็ตก
ว่าแล้วมันเงียบๆมันไปเดินวางแถบรอบแถบแล้วมั้งพี่
เออ เอาโอเคมีคนโดนแล้ว งั้นเราใส่เครื่องต่อ เอาเมื่อกี้ก็ทิ้งเหมือนกันเหรอคิดว่าจะอยู่ปะโถ
แหมผมก็ไม่ใจขนาดนั้น
หลุดยังอิสมี
ไม่หลุดเว้ย
สวย
เจอแถบสักอันยังพี่
ดูค่าเครื่องโชว์ไป
ฝนก็ตกตีนก็จะแตก
ไม้หมดอดล้างตูด กลับมาที่เดิมแล้วเด้อ ตอนนี้มีแท็บไหมสิ
เครื่องแล้ว
ตอนนี้มีแท็บไหมสิ ตอนนี้มีแท็บไหมสิ
ไม่มี ไม่น่ามีผมไปเหยียบมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวยสวย
เฮ้ยบ้านใหญ่มันมีเครื่องนี่จำได้แต่ไม่มีแท็บหรือเปล่าไม่รู้
2-3 ทีติดเอาไปบ้านใหญ่ละกันเจอกันบ้านใหญ่ทุกคน ใครปั่นอยู่ขอทางนอนหน่อย
เฮ้ยเขากำลังจะเข้าบ้านใหญ่
เข้ามาแล้วนี่อุ้ยบ้านใหญ่เบสว่ะกูไม่อยากมาเล่นเลยกูไม่อยากมาเล่นเลย
เห็นมาแล้ว บ้านใหญ่มีเครื่องนี่
ใช่แต่มันมีเบส
มีชั้นสองครับ
โอเคโอเคไอ้แขวนมันพาหันเข้าไปอยู่โดดลงมาแล้ว แขวนสู้ๆเว้ย สวยเพื่อน
นะเปไม้ยับยับ
หมดยังพี่หมดยังหมดยัง
เปไม้ยับยับ
ไปไป ไปบ้านใหญ่อะไปบ้านใหญ่
อ้าวเขาไม่ตามน้อนแล้ว
อ้าวกูเหรอ
เขาหมดความพยายามกับน้อนแล้ว
ทำไมเสียงมันดุ๊บๆต้องกลัวเฮ้ยกูโดนโอ้โหติดแท็บ
สู้ๆนะ
มันวางแท็บไว้ตรงเครื่องบ้านชั้นสอง
<laughs>
ไอ้แม่งเอ้ยคนจุกไม่โดนเนี่ยคนมันจะมาปั่นในศึกโดน อะไรมา
เฮ้ยดีมันไม่เอาลงเบสนั่นน่ะ
โอ้โห
ใครตัวอะไรเป็น killer อะพี่
แท็ปเปอร์
แท็ปเปอร์ไง
แถบอันเบลเลอร์โดนไม่โดน
มันอยู่บนบ้านมันอยู่บนบ้าน
รอด
เฮ้ยอย่าเพิ่งช่วยก็ได้มันวิ่งมาแล้ว เดี๋ยวกูตาย
มันวิ่งมาเฝ้าวะมันวิ่งมาเฝ้าวะ
เฮ้ยใจเย็นพวกโอ้โหยืนจุ่มเลยล่ะ
<laughs> เอางี้เลยเหรอเอางั้นเลยเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้วมามันเข้าบ้านมันเข้าบ้านมันเข้าบ้าน
เจอกันแล้วใช่ไหมอยู่ไหนเนี่ย
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว ใช่หลอดเว้ย
ผม
โอ้ยแถบอยู่ทางนี้
เละเทะกันหมด
นึกถึงนักร้องวงเมทัลเลย
ไม่โดน กูโดนไป2เฟสแล้วกูห้ามตายไปก่อนละ
อ๋อ
โอ้ย
ในขณะที่ทุกคนกำลังวิ่งกันอย่างเมามัน
ตายไปแล้ว
พี่ใหญ่หมด
นั้น
เครื่อง
ฉัน
มีคน
อยู่ไหนหมด
จะทำภารกิจ
ปั่นไฟ
วะเนี่ย
เด็กชายแขวนพระกำลังหักโทเทม
หลุดแล้ว มันหาผม
เด็กชายแขวนพระหักโทเทมสำเร็จแล้ว
ไปหักโทเทมทำไมเนี่ยไปติดตาแดงอร่อยบ้า
บ้ามันไม่ใช่โทเทมไฟโธ่เฮ้ยเหมือนเขาจะมาทางนี้
อิทมี
เอามาทางนี้
เห็นแล้วกูไปก่อนนะ
คือพี่เจมส์ได้คอมอ่ะ
สู้ๆนะ
เฮ้ยได้เหรอวะมันปล่อยกูมันตามกูเหรอ
ไม่มันกระทืบเครื่อง
โอเค
มันจะตามผมวะตามผมจริงด้วย
เฮ้ยเสียงใครโดนแถบอ่ะ
มันตามน้อนแขวน
ตามแขวนเอง
มันเหยียบแถบตัวเองบ้างทำไมได้ยินเสียงแถบ
ไม่ปวดแถบมา
มันมีคนปลดมันมีคนปลด
โอเคโอเคเดี๋ยวกลับไปปั๊มเครื่องให้
โอ้กูเนี่ยโดน
ไหนบอกว่า
เห็นไหมล่ะกูลามกเห็นไหมล่ะ จับเขา
กะ อยู่แล้วคิดอยู่แล้ว
ใครยังไม่เคยโดนจับหิ้วไปช่วยมันที ไม่อยากเสี่ยงหาเครื่องให้
สวย โอ้ยแต่มันไม่กล้าเอาลงเบสด้วย
เหลือแค่เครื่องตรงบ้านชั้นสองอ่ะมีแถบอยู่ตรงเครื่องอ่ะ
ไม่ อ้าวป๊อกกี้ทำไมทำอย่างนั้นนะป๊อกกี้ ทำไมป๊อกกี้ทำงั้นน่ะ
ไปดีกว่า
มันมีคนโยนเกมเนี่ยมันมีคนโยนเกม มาเลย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 
เครื่องอยู่ไหนเครื่องอ่ะ
มันไม่ตามผมมันไม่ตามผม
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
งั้นกูต้องวัดใจไปปั่นเครื่องบนบ้านใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห โอ้โหโอ้ย อ่ะกูนึกว่าโดนกูกดสากดตายยาก ว้าวอีกแล้ว เอา
โอ้นอนสิน้อง
น้องวี
หลับให้สบาย
โอ้ ย
อะไรมันจะ
ขึ้นมาปวดแทนผมไปหน่อย
ติดกันเป็นโควิดเลยเวน
มันช่วยอยู่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปลดกับดัก
โอ้ยขาหลุดแล้ว
แม่งแล้วในพุ่มตรงเครื่องนี่มันมีแถบอยู่ไหมเนี่ย
คือมันตีโบ๊ะบ๊ะจริงๆนะเนี่ย
ไม่มีไม่มี
โอ้ up and down อยู่กำลัง up and down อยู่ and 1 and 2 and 3 and 4
แต่เลยโดน แน่นอนกูอ๋อฮะ
เฮ้ยเขากลับมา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 
มันดุบๆอยู่เลยอ่ะอยู่ในบ้านแหละ เสียงดุบๆตรงบ้านอยู่เลยนะ
ตรงไม้นั้นมีแถบนะ น้องวีระวังนะ
เดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่ต่อไม่มีแถบในบ้านแน่เลย ดูอย่างระมัดระวังเอ้ยมีใครลองปลดแถบยังอ่ะกดได้ป่ะ
โอเค ปลดได้ปลดได้ไม่เป็นไรผมปลดแล้วใช่ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่ใช่
กดไม่เจ็บนะ
add-on แดง
ที่ว่ามอง แน่วางแถบไปตรงเครื่องด้วยแน่กูเห็น
ปั่นเถิดจะเกิดผลพี่น้องแมว
ระวังนะมีทางซ้ายมือมีแถบนะซ้ายมือผมมีแถบนะตรงหญ้า เห็นป่ะ
โอ้ย
ได้พี่รอด
เอ้ยใครโดนไล่อยู่ป่ะ
โดดีดง
มันมีคนร้องเพลงโดดดีดงแหละ
ไปไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันขึ้นมานะ
หิวข้าวที่แรกว่าจะไปอาบน้ำนอนแหละ
มันขึ้นมาแล้วนะมันขึ้นมานะ
อ้าว
จุ่มเลยจุ่มเลยจุ่มน้ำแน่
วายมีคนมาแหละ
จุ่มน่องน้ำแน่
กูวิ่งก่อนก็ได้วะ
<laughs> หัวโยกไปหนึ่งทีมันห่วงไอ้เครื่องบนนั้นน่ะ
มึงห่วงจังวะ
เอามันยืนมันยืนมันยืนอ๋อมันจะวางแถบมันวางแถบแล้ว
ไม่ได้ ได้ยากกูอยากได้
ตามแม่น้องไมค์มาใช่ไหมคะ
มันวางแถบแล้ว วางแถบแล้ว
แอบก่อน
มันวางแถบแล้วมันวางแถบแล้วไปปั่นอีกเครื่องดีกว่าล่ะเรา
อยู่ไหนก็ไปปั่นดิกูจะเอาตรงนี้ให้ได้ไงไปปั่นดิ กูดื้อ
คนดื้อ2020สวยสวย ระวังแถบนะจ๊ะพี่น้องแมว
มันออกมันอยู่ข้างบ้านมันล้อรอบบ้านอยู่
โอเค
มันเห็นแล้วมันน่าจะเห็นโพลีกอนพันตัวเองอยู่
จริงไหมจริงนี่หว่า
สู้ๆนะ
กูว่าแล้วมันเห็น
สู้ๆนะ เอาอีเวนตรงนี้ก็มี
ก่อนนอน
ขาหลุดขาหลุด
เราเห็นคนปลดโทเทมอยู่หนึ่งนาย
อี
โอ้โหมันวางในโพรงหญ้า
ตายไปได้แขวนเป็นไหนแล้วอ่ะ
เฟสสองเฟสสอง
เจ็ดสอง
ใครก็ได้ไปช่วยทีปั่นเครื่องบนบ้านอยู่ได้ ประมาณ60แล้ว
เจอแล้วผมยังไม่โดนเลย
นี่ แต่กรุงเทพเขาบอกว่าเฟส 4แล้วนะ
ไม่ใช่คือเรื่องคนละเรื่องกัน
จ้า จ้า
อ้าวไม่ใช่เหรอ
จ้า ตามที่เพื่อนสบายใจนะวันนั่นแหละ
แค่จุดเลยไหมจะเสร็จแล้ว
จุดเลยก็ได้
โนวันเปล่า
ก็ตอนนี้
โนวันโนวัน
เฮ้ยมันกลับมาหา
110
ช่วยให้
จุด
อันนี้ยังไม่รวมที่ยังไม่รายงานอีกนะ
กลับมาแล้ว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 แล้วแล้ว
คนที่ยังไม่ไปตรวจอะเนาะ
สับไปประตูก่อนละ
ระวังนะเขามีโนวันนะคะ
เขาจะเปิดตูนะ
เปิดเลยค่ะ
มันกลับไปหาแขวนเมื่อกี้เนี้ย
มาแล้ว
มีแท็บปะวะ
เปิดเลยเปิดได้เปิดเลย
ไม่มี สับอยู่
เอาก่อน ไปเลย
อย่างนี้ทุกคนทิ้งมัน
ปันมาปัน
ทิ้งมัน
สวย very good กูผลักไม้ซ้ำอีกทีหนึ่งไป
ใช่ได้
ทวงเวลาฝุดๆไม่มีคนฉายไฟให้นี่เขาเรียกว่าทีมเวิร์กนี่เขาเรียกว่าทีมเวิร์ก
รอดได้ไงแทงหลังเหรอ ไปได้เลยอ่ะเปิดแล้ว
สวย ประตูอยู่ไหนวะประตูอยู่ไหนวะประตู
มันยังไงดีล่ะ เปิดแค่อันเดียวน่ะ
โอเค
โนวันไหมอ่ะ
ไม่รู้ อ้าวประตูนี้ยังบอกเปิด
ไหลมาอีกทางหนึ่งเพื่อน ตรงบ้านเต๋าบ้านเต๋า
กว่าจะวิ่งไปถึง
ประตูบ้านเต๋า
เขาตามมาแล้วนะ
เออบ้านเต๋าอีกอันหนึ่งเปิดแล้ว
No one can hide from my sight
โอ้โน ยกแล้วยกแล้ว ยกแล้ว ดุดแล้วดุดแล้ว
สวยหลังบ้านเต๋าหลังบ้านเต๋าหลังบ้านเต๋า
วิ่ง บ้านเต๋าบ้านเต๋า
อยู่แป๊บ
คนที่ไฟอยู่ไหนวะ
อะไรมันละเกาพุงโชเกาพุงโช
พื้นนี่แดงแจ๋เลย
เกาวงโชว์เดอะซีรีส์ อ้าวใครเขาวิ่งผ่านหน้าไป
อ้าว เอ๊ะ
ไม่ออกแล้ว
อันนี้
มาแล้วนะมันมาแล้วนะมันมาแล้วเพื่อน ย่อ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 
ว่าอะไรอะไรวิ่งใส่ไม่
เอาละออกเสีย
ใส่ไม่ดี
โธ่ตอนผมจู้คิงแล้วไม่มาดูแล้วพอผมจู้กากาแล้วมาดูกันจัง
ปัดโถ
มา
ก็ก่อนหน้านี้เขาเมาท์มอยพี่ต้าอยู่ไงคะ
สุดยอดมันต้องได้สักสองตุ่มแล้ว
โอ้ได้ตุ้มเดียว
ได้ยินไหมพี่ต้า
ยังไงสิ
ก่อนหน้านี้เขาเมาท์มอยพี่ต้าอยู่ดิสพี่นุก
น้องมอยพี่
คนใช่คุยคนคุยกันประมาณ10-15 คนเนี่ยแหละค่ะ
เมาพี่
ใช่ค่ะพี่ต้าพูดถึงเรื่องพี่ต้า
ใช่ใช่ใช่
โอ้คะแนนเขาได้ 17,000เองอ่ะ
คนเดียวเลย
โอ้โห
แล้วเขาได้คะแนนน้อยจัง
สุดยอดนี่มันซุปตาชัดๆผมกำลังจะลงไปหักโทเทมไฟ
แล้วเขาได้ไปจู
ต้องย่องต้องค่อยๆย่อง
ชีวิตนี้ไม่คิดจะทำอะไรแล้วใช่ไหม
หักแป๊บ
ว้ายเขาดิ่งมาเลย
3 2 1
ออนเนี่ยเวลาน้อง
0
ดูอะน้องออนก็ต้องทำอย่างนี้หรือเปล่า
มับเข้าให้เขามีคืนกินความหวังนะ
ผมว่าเขาวาดมาแน่เลย
ほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？
What the fuck? อยากวะ
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
เอา ส่องไฟ
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
นี่แน่นี่แน่
ไม่ปั่นไม่ปั่น
สวยเอาละความชิบหายมาตกอยู่ที่ผม มันจะมีโนวันไหมสิโอ้
อุ้ยเขา ตรงนี้เขา
นี่เนี่ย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 
เราจะตามติดการถ่ายทอดสดนี้
เปิดประตูไหมล่ะเปิดประตูก่อนไหมล่ะ
โอ้ยตกใจโอ้ย
เฮ้ยดูดิเขาวิ่งไปนู่นแล้ว เราวิ่งไปนู่น
โอเคไม่มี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  เอาผิดตัวสองผิดตัวงานเข่านี่งานเข่า
คนอะไรสองตัวปลอม
งานเข่าเนี่ยอ้าว หายว่ะโอ้ยอยู่นี่ไหววิ่งติดติดตะดิดิดิติดตะดิดิดิติดตะดิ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 
อะไรสอง
ติดตะดิดิดิติดตะดิดิดิติดตะดิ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 ตึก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 ไอ้ทออยู่ตรงนี้นี่ ทออยู่ตรงนี้นี่
นี่แล้วทำเป็นมาหาท่อเจอตอน
ว้าย Help want you help help me please bro I need your help I need your help นี่ I need your help นี่
มันอยู่ไหนจะวิ่งด็อกบล็อกทางมัน
จะวิ่งด็อกจะวิ่งด็อก
วิ่งด็อกก็มา ด็อกทาง ใครอยู่ตรงนี้ขอมือเธอหน่อยย่อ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 
เฮ้ยเขาไม่มีอ่ะ
ได้รับของหรือยังคะได้แล้วครับผม
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วนี่ทีมงานไฟฉายทำงานทีมงานไฟฉาย
คุณอยากเป็นฆาตกรหรือเปล่าครับผม
ผักไม้ผักไม้ อะไรเนี่ย
ยกเลย
สวย โอ้โหตีซ้ำอย่างเมามัน
เอาตีทีตีที
สวยสวยสวยทีมงานคุณตาป้าบ โอ้โห72โชว์ไปหนึ่งที เอา ออกไปแล้ว
กดตายยากแล้วมันไม่ติดนะ
โคตรสวยอ่ะ
โอ้ทำไมไม่ออกไปหมดเลยอ่ะ
ตั้งนานก็ไม่ออก
คือแบบโดนทีแรกมันก็ตายเลยอ่ะแย่มาก
เล่าใจ โอ้
โอ้ย
ดูดิได้ลอยขึ้นฟ้าเลย
จะออกอย่างนี้
ทำไมไม่ออก
ออกดีๆได้ไม่ออกอ่ะ
ยากแล้วอ่ะแล้วก็ติดใครไม่รู้ที่ออกคนสุดท้ายอ่ะมันไม่พุ่ง
ไอ้เหี้ยใจไหล
ไม่อยู่โคตรไกลเลยอยู่โคตรไกลเลย
เฮ้ยไม่ได้ตุ้มอีกแล้วอ่ะคะแนนหนีเอ้ยเมื่อกี้คะแนนหนีได้แม็กไม่ใช่เหรอ